มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ arkcraft The Rebirth of the World นะครับ ก็ part นี้ก็อาจจะเป็น part ที่เราจะไปออกผจญภัยกันนะฮะ ก็เราจะไปไล่ตัว monster นี่ครับ เป็นตัวมอนนั่นเองนะครับ ก็ The Evil นะครับ ก็ quest คือผมยังค้างไว้ เมื่อ part ที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ฟาร์มคือ ผมรู้สึกว่าผมเกลียดขี้เกียจเลี้ยงหมูแล้วก็คือเนื้อมันตอนนี้เนื้อแบบมีกินเยอะนะครับ คือแค่เดินออกไปก็ได้เนื้อแล้ว อันนี้ก็แบบเลี้ยงๆไปแล้วก็ไก่ยังไม่ได้เอาลง นะครับ ก็คือ มีแค่ไอตัวฟักไข่แล้วก็มี รั้วมันเฉยๆนะครับ ก็โอเค part นี้ตรงนั้นเราอย่ายุ่งแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยว part นี้ก่อนเราจะไปล่านะฮะ เอ่อ The Evil นั่นก็เดี๋ยวเราจะมาทำชุดก่อนอ่า เดี๋ยวผม ทำไว้ที่เตาฟ้าอย่างเยอะตอนนี้ไม่เอาเข้าบ้านนะเพราะว่าแบบ มีพื้นที่แล้วขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจขยายตรงนี้นะครับ อ่าโอเคได้ไอตัวผ้าทอมา ไปเดี๋ยวไปดูชุดกันนะครับ เราจะไปอัปเกรดตัวละครของเราให้แบบเอออลังการขึ้นนะครับ เอ่อที่จะอัปเกรดได้ก็คือนี่ไอตรงชุดเกราะนะครับไอตรงนี้มันจะเป็น skin เฉยๆมันไม่ได้บวก stack บวกอะไรเลยนะครับ ใส่ให้แบบเท่ๆหรือเปล่า มีอย่างเยอะ เนี่ยฮะโอเค ไว้แต่งแฟนซีนะฮะ <laughs> อ่าแล้วก็ของที่ผมอยากได้ก็น่าจะเป็นกระเป๋าแหละ เดี๋ยวผมกระเป๋าไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวอันนี้เป็นอย่างสุดท้ายกัน เดี๋ยวเราจะไปหาของใส่แล้วกัน อันเนี้ย อันนี้จะเป็นที่ใส่หัวนะครับ เป็นหมวกนั่นเอง เดี๋ยวเราต้องไปหาไอเนี่ย เออหาเปรียบเทียบดูว่าอันไหนที่ เอ้า เดี๋ยวนะ อันไหนใส่หัว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ตัวใส่บ่านี่หว่า ตัว ที่เป็นครอบบ่า หรือติดไหล่นั่นเองนะฮะ เฮ้ย นึกว่าใส่หัว หัวอันไหนวะเนี่ย หัวไม่น่าจะมีหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้จะเป็นแบบคลุมทั้งหมดแล้วก็คือเป็นคลุมร่างกายอะ แล้วไอ้ตัว ไอ้ตรงผ้าคลุมนี้ผมไม่รู้ว่าอันไหนนะครับ อันนี้จะเป็นคลุมตัว พวกเพิ่ม อ่า สล็อตหรืออะไรนะครับ เพิ่มช่อง อันนี้จะเป็น ถุงมือใส่มือนะครับ อันนี้เป็น ใส่เท้า ไอ้ตรงนี้คือผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้อันไหน เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ อ่า อันนี้บวก stack เท่าไหร่ อันนี้ดั้งเดิมก็คือ โล่ห้า เอส พี บวกห้าครับ เราจะหาที่เยอะกว่านี้ เฮ้ย อันนี้ อันนี้บวกเลือดเลยนี่ว่า <laughs> เฮ้ยแต่ก็ดีนะครับ โล่เราไม่ต้องใช้สักเท่าไหร่ก็ได้มั้ง โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังแล้วกันนะครับ อันนี้ปลอกแขน ถุงมือนั่นเองนะครับ หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง อันนี้หนึ่งสามหนึ่งโอเค เอาเดิมดีสุดครับ นี่เป็นกระเป๋าแบบธรรมดา เฮ้ย อันนี้น่าจะใส่ตรง ผ้าคลุมหรือเปล่านะครับ ไอ้ตรงช่องว่างที่ลงเหลือ อันนี้เป็นกางเกง กางเกงเหรอ ตรงนี้แน่เลยผมว่า <laughs> โอเค มันน่าจะใช่ครับ อ่า อันไหนเทพกว่ากัน หกสิบ อันนี้บวกพลังงาน สามสิบ ผมว่าเอาพลังงานนะดี ไปดูก่อนนะว่าจะมีอีกหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็คือเลือกได้แล้วนะว่าจะเอาอะไรบ้างนะ ก็อันนี้ อันนี้มันเป็นที่คลุมไหล่ใช่ไหมเออเดี๋ยวนี้ผมยังไม่ได้เลือกไง <laughs> โอเค เอาของที่ผมอยากได้ก่อนแล้วกัน นี่ ไอเนื้อมันเป็นกางเกงที่เรายังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ คือประเด็นคือมันใช้ตัวหนังหมีด้วยนะครับ ผมไปดูก่อนว่า อันไหนที่มันใช้หนังหมีบ้าง อ่านี่ แล้วก็ฮูดตัวนี้ครับ โอเค เอาตัวนี้ก่อนเลยกัน ตรงนี้คือมันจะเพิ่มสล็อตแล้วก็เพิ่มหลายๆอย่างนะครับ มีพลังงานด้วย เพิ่ม เอช พี สล็อตแปดช่องอ่ะ เออ คือเอาไว้ใส่ แล้วก็มีการ regen เลือดด้วยนะครับ เออ regen บวกหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย โอเค งั้นก็ on the craft แล้วอันเดิมมัน regen ด้วยป่ะ เออ อันเดิมไม่มีการ regen เลือดนะครับ โอ้โห นี่ craft นานอยู่นะ โอเค ตัวนี้ไอ้ที่คุมร่างกายคือ hood เราได้แล้วครับ แล้วก็รองเท้านี่ Red Boot ครับ เอ่อ บวกพลังงาน แล้วก็บวกโล่สามพลังงานสิบห้าครับ on the craft แล้วก็ อันนี้เป็นถุงมือ ถุงมือเดี๋ยวผมจะเอาพวกเพิ่มเกราะเพิ่มอะไรแล้วกันนะครับ โอเค เปลี่ยน แล้วก็รองเท้าได้แล้วถุงมือ แล้วก็เออ เหลือไอตัวคุมไหล่อ่ะ คือผมไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนดีดิ อันเดิมมันโล่สี่บวกเลือดห้าครับ แต่ผมอยากได้บวกเลือดอ่ะไอเนี้ย ไอผ้าหมีอ่ะ เออ วันนี้บวกเลือดตั้งยี่สิบนะครับ แบบสู้ได้ยาวๆอ่ะ มีบวกเยอะกว่านี้ป่ะ นี้ความทนก็แปดสิบ นี้เท่าเท่ากันครับ มีแบบอื่นหรือเปล่า มีแบบอื่นไหม โอเค ไม่มีครับ มีอยู่สองประเภท ผมนี้แล้วกัน มันเหมือนมีเขี้ยวหมีดีว่ะ อันนี้เป็นหมีอีกแบบหนึ่งว่ะ <laughs> โอเค เอาเดอะครับ มา เดี๋ยวลองใส่ดูแล้วก็กระเป๋าครับที่ต้องใส่เพิ่มไปอีก วันนี้ผ้าก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อย รองเท้าอะไร เดี๋ยวรอดูกันนะว่ามันจะเหลืออะไรหรือเปล่า อันนี้ นี่บวกโล่ห้าไง เราจะเน้นในทางแบบกึ่งๆฮะ กึ่งเลือดกึ่งอะไร <laughs> เออเดี๋ยว รองเท้า โอ้รองเท้าแล้ว โอเค ตอนนี้ก็คือเรารอไปก่อนนะครับ ก็รอให้มัน เออครับเสร็จ น่าจะอีกนาน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเลือดผมลดมาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวลดเลือดลดอาหารอาหาร โอ้โหดื่มด่วน กินน้ำ เกือบตายก่อนได้ออกศึก โอ้มะพร้าวผมว่ามันเพิ่มยากแฮะ มีเอ้ยนี่เรามีถุงน้ำอยู่ ถุงน้ำมันก็ไม่ได้หายากนะ เดี๋ยวผมลองกินก่อนว่ามันจะเหลือถุงให้ป่ะ เออ นี่ ยังเหลือถุงให้อยู่นะครับ งั้นผมเปลี่ยนละ <laughs> คือถุงน้ำมันกินได้เร็วกว่าไง งั้นเราก็เอาไว้มะพร้าวเก็บครับ เราไปเอาถุงน้ำมาดีกว่า เออ เดี๋ยวผมจะเอายาไอ้นี่ไปด้วยฮะ ยาอายุวัฒนะ เออ ใช่ เอาไปรีเลือดครับ แล้วก็พวกซุป ซุปนี่ก็ช่วยได้นะ เป็นอาหาร ช่วยรีเลือดรีอะไรได้ ยามอยู่ไหนวะเนี่ย หน้านี่ไง มีเก้าครับ เก้าถุง คือบอกเลยว่าเป็นยาที่ทำยาก เอานี้ไว้ตรงนี้ครับ เผื่อได้ฮิวเลย เออ เผื่อได้รีเจนครับ อาวุธ อาวุธผมใช้ เฮ้ย เดี๋ยว อาวุธอะ มันมีจะสองประเภทครับ ประเภทหนึ่งก็คือเป็นหอกอะ ไอ้ตรงเนี้ย คือความเร็วครับ สามทีนี่จุกเลยอะ เอามาแทนตรงนี้ โอเค ขวานไว้ตัดไม้ pickaxe ไว้นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ โอเค อาวุธที่เราจะออกศึกนะครับ ก็คือเป็นอาวุธที่โหดที่สุดนะตอนนี้แล้วแหละนะครับ อ่า แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับ คือผมเพิ่งไปรู้ว่า ไอ้ตัว เอ่อ พลังศรัทธา เออ นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ไอ้ตัวศรัทธา <laughs> คือผมหาตั้งนาน แล้วก็มันจะมีพวก skill ต่างๆด้วยนะที่เราต้องอัพ แล้วก็มันจะสามารถพวกอัพพวก skill เวทได้อะ เออ เนี่ยครับ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็อัพ skill เวทไป เดี๋ยวนี้คือผมอยากได้บอลไฟเพื่อแบบไปสู้กับตัวที่มัน เออ โหดๆนะฮะ แล้วก็มันจะมี skill พวก skill อื่นๆอีกด้วยนะครับ เอาละงั้น ตอนนี้คือผมไม่อัพอย่างอื่นแล้ว เดี๋ยวผมอัพสายเวทก่อน อัพศรัทธาก่อนแล้วกันครับ แน่ มาหนึ่ง คือเรามี skill point เหลือหนึ่งครับ ตอนนี้พวกสายฟาร์มอะไรเราคงไม่ได้อัพแล้วแหละครับ ลงเลยคือผมไว้ก่อน ยังไม่ได้ใช้ครับ นี้ก็ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราไปทำ quest ก่อน ศรัทธาแล้วเพิ่มนะครับ แล้วก็บอลไฟ นี่มาแล้ว แล้วก็ เฮ้ย เราใส่ได้หมด หมดทุกอันเลยหรือเปล่าวะ เขาบอกว่าลากใส่ได้ เลขแปดเหรอ ว้า ถือเลยครับ ใช้ไป ใช้ ใช้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงอยู่นะ โอ้ แล้วก็ เออ นี่ครับ มันจะมีขีดมานาอยู่ข้างไอ้หลอดน้ำของเราอะ มัน โอ้ ใช้หนึ่งครั้งก็คือใช้สิบเลย <laughs> เดี๋ยวนะ คือผมต้องไปอัพตัวอะไรวะเนี่ย โอเค เราได้อาวุธใหม่นะครับ เออ อัพอะไรมันถึงจะเพิ่มการ regen นี่นี่ มันมี max ไอ้ตัวนี้อยู่นะครับ มันต้องเพิ่มอะไร สติปัญญาหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองเพิ่มดูครับ อันนี้เพิ่มไหม เออ นี่ไง ถ้าเพิ่มสติปัญญาคือเราได้มานาเพิ่มครับ อืม เรียกผมเรียกมานาแล้วกัน <laughs> โอเค แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ข้างล่างอันนี้คือใช้ศรัทธาสองครับ อันนี้คือมอบพลังศรัทธาเพิ่ม เออ เพิ่มห้าแต้มของศรัทธา ฟื้นฟูศรัทธา ศูนย์จุดห้า ต่อวิ โอ้ นี่เกี่ยวกับการฟื้นฟูมานาของเรานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเพิ่มความเสียหายของคาถาไฟ เพิ่มความเสียหายจากไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ คุณต้องมีเรื่องตัวละครแล้วก็ศรัทธาสองครับ งั้นผมอัพ เฮ้ย เอา เอาวันนี้ต้อง เพิ่มสติปัญญา โอ้ ถ้าเป็นสายเวทก็ต้องเพิ่มสติปัญญาครับ จัดมา เอามันให้ลำนำแล้วก็อัพตัวนี้ไปครับ นี่ รีเจนเวทของเรา ตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวลองใช้เล่นดูครับ ได้ประมาณสี่สิบหรือเปล่า มีตัวอะไรให้ลองหรือเปล่า มาดิ ฟับ โอ้โห ไล่เวทครับ เราเป็นสายเวทระยะไกลอยู่แล้วโอ้ เทพจัดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา skill ขึ้นมาต้นๆเลยแล้วกัน เผื่อมันได้ใช้แบบฉุกเฉินเลยครับอ่า เรียบร้อย โอ้ ไปครับ เดี๋ยวมาดูเสื้อผ้าก่อนตอนนี้ มา ได้หมดแล้ว เหลือแค่กระเป๋าใบเดียวเท่านั้น เก็บมา แล้วก็เราจะถอดไอ้พวกนี้ ออกให้หมด แล้วก็ถอด นี่ใส่เออ นี่ เพิ่มเลือดครับ แล้วก็ ฮุดนี่เพิ่มสล็อตเพิ่มช่อง แต่ก็ยังแบกน้ำหนักได้สามร้อยเหมือนเดิม รองเท้า เอ่อ ถุงมือ แล้วก็ เฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือ เอ้า เหลือกางเกง อุ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โหเท่ว่ะ เฮ้ย หัวหมี สวัสดีครับ หัวหมี <laughs> เออ เดี๋ยวนะ คือผมลืมทำกางเกงหรือเปล่า เฮ้ย ผมว่าใช่ว่ะ ผมว่าผมทำแล้วไม่ใช่หรอ โอ้ใช่หนังสีด้วยหนังหนังหมีนะครับเอาเถอะครับ เหมือนกัน แล้วก็กระเป๋า เอาละเกือบครบเซตแล้วนะตอนนี้ อุ้ย อย่างเฟี้ยวว้าว แล้วก็ถือเวท โอ้โห เอาละข้าคือผู้ใช้เวทขั้นสูง โอเค หยิบมาแล้วครับ ใส่เอาละ วู้ โคตรเท่ว่ะ ว่าเหมือนเป็นผ้าคลุมนะครับ ตรงไหล่ ว้าว เต็มสูตร มันจะเท่อะไรเช่นนี้ ตอนแรกเหมือนดูเหมือนเปราะเปรียเบาปรางนี่อีกแหละ <laughs> จะเรียกว่าไงด้วย โอเค ตอนนี้คือผมจะไปไอตัวเหมืองเกลือก่อนแล้วกัน เดินตรงไปงี้รู้เปล่ามันทางไหน โอ้โอเค เหมืองเกลือ เออ ไกลอยู่นะ โอเค ตอนนี้พลังงานเราก็เยอะครับ บอกเลยว่า วิ่งเร็วอย่างปลี ยิ่งใส่ชุดยิ่งวิ่งเร็วครับ ไปด่วน เอาละที่คุณเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ภาพลวงตาหรือไรนะฮะ เราคือเทพของเกมนี้นี่เองนะครับ เออผมเพิ่งรู้ว่าเราสามารถบินได้ โอ้โห เล่นมาตั้งนานนะฮะ โอเค ลงก่อน ลงก่อน ฟาร์มก่อนมานาจะหมดนะครับ ก็คือถ้าเราบินก็คือมันจะใช้มานานะครับ แล้วก็ตรงส่วนตรงนี้ก็คือเขาจะบอกตอน อ่าที่เราเอ้ยที่เขาให้เราอัพ skill ศรัทธาเออนะครับเดี๋ยวนั้นผมไม่ได้อ่านดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกดไปโดนเฉยๆนะครับ มันก็เลยแบบติด เราสามารถบินได้โคตรเทพนะฮะ ยิ่งกว่าเทพเจ้า ผมว่าตรงเนี้ยเราคือพระเจ้าอะ <laughs> ใช้แม้กระทั่งเวทได้ผมไม่แปลกอะไรนะฮะ เอาละจะได้ลองของก็ตอนนี้แหละนะ นี่อุ้ย แต่ไม่แรงไง อุ้ยอุ้ยไอตัวนี้ ไม่ไม่เหมือนว่าขวานผมมันจะ ก็จ้อยไล่กว่าเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย หรือเหมืองนี้มันจะเป็นเหมืองโหดวะเออ ไม่รู้อะลองดูก่อนครับ จุดไฟไป บอลไฟมัน มันเป็นแค่เลเวลแรกไง อาจจะไม่ได้คึกคักอะไรขนาดนั้น เมืองนี้ดูดูทรงแล้วผมยัง เดินสำรวจได้หมดหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเหมืองเกลือเรายังไม่ได้มาสำรวจครับ ก็คือมาแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เคลียร์ใช่คือตอนแรก เรามาขุดเฉยๆแต่ตอนนี้เรามาเคลียร์แล้ว มันจะมีของให้ เฮ้ย นาว่าเจอเจอบอสครับ ยิงก่อนเลยยิงไม่โดน อือได้เมทแค่เนี้ย เฮ้ยชึบอุ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆนี่แค่นี้แหละ บอสอะเออเก็บครับ แล้วก็เหมืองเกลือเคลียร์ครับ หาของสิรออะไร ถุงน้ำอาหาร shovel นี่เรามีอยู่แล้วครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา แต่เอาไปหลอมละลายได้นะ แต่ไม่เอาครับ เกลือเราเยอะอยู่ ต้องขุด มีอะไรหรือเปล่าข้างใน มีถุงอีก โอ้แต่ไม่มีฮะ เอาหมดแล้วครับเฮ้ยได้หนังหมีมาพอดี เอาล่ะตอนแรกผมว่ากะจะไปวิหารก่อนแหละนะครับแต่ตัวนี้ก็คือ มันจะใกล้ไอ้ตัวอีกที่หนึ่งนะครับก็คือไอ้ชั่วร้ายอันสูงส่งอ่ะ ผมไม่รู้กันว่ามันจะเป็นบอสเลยหรือเปล่านะ แล้วก็วิหารอ่ะผมว่ามันอาจจะเป็นแบบเออที่ธรรมดาธรรมดานะครับ ตรงนี้มันอยู่ใกล้อ่ะ นี่อ่ะ มันมีบอสอยู่อ่ะ ตรงนั้นจะมีความชั่วร้ายนะไม่แน่อาจจะมีแค่พวกลูกกระจอกก็ได้นะเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ยไม่ มันหลบมันหลบ มีกี่ตัววะเนี่ย มานี่เดี๋ยวพี่มานี่มานี่ อัดประชิดเลย เออเอ้ยถ้าอัดประชิดนี่ก็แรงนะ ได้อยู่ครับมีเหรียญมีถุงน้ำโอเคเชือกด้วยโอเคเก็บไป สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวอุ้ย เหมือนมีตัวอะไรอยู่หรือเปล่าข้างใน <laughs> มีของให้หรือเปล่าครับเดี๋ยวฟื้นฟูนี่ก่อน ฟื้นฟูมานาก่อนครับ อัดประชิดก็แรงเหมือนกันเอาดิโอเค ตรงนี้หมดแล้วครับ ไปไปดูกันข้างในมันจะโหดเหี้ยมแค่ไหน เดี๋ยวเปิดด้วยไฟก่อนแล้วกัน อุ้ย มีตัวเดียวหรือเปล่าครับ น่าจะตัวเดียว เฮ้ยเหมือนมีรูปปั้นอะไร เฮ้ย เอาติดติด ตีไม่แรงเลยพี่ตีไม่แรงเลยฮะเป็นบอสภาษาอะไรวะเนี่ย เอออุตส่าห์เตรียมยาอายุวัฒนะมาอย่างดิบอย่างดีนะไม่ได้ใช้ <laughs> คือแบบเราเทพเกินเอ้ยตัวนี้มี นกนะนกฮูกแล้วก็อินทรีหรือเปล่าหรือเหยี่ยววะเนี่ย แล้วก็จะมีเต่าครับ หมาป่า แล้วก็มีสิงโต แล้วก็ตรงนี้เป็นเจ้าป่าหรือเปล่าอุ้ยมีช้างมีอะไรเพียบเลยครับมีงูก็มี นี่น่าเป็นแท่นบูชาแล้วก็มีหีบเอ้าหีบแปลกๆอันนี้เอ้านี่ไงไอ หินความรู้ครับ เอาไปค้าไปตรงโต๊ะเรียนรู้อะเออแต่ผมยังไม่ได้ทำเลยฮะ เฮ้ยอะไรอีกของครับ เปิดอะ ฮะ หินอะไร เป็นรูนครับหินรูน เป็นอ๋อเป็น mission อีกแล้ว หินที่เก็บได้จากเอ่อ quest นั่นเองนะครับ เฮ้ยผมว่าไอ้ตรงเนี้ยอาจจะมี quest ก็ได้เออตามหมู่บ้านอะ quest น่าจะอยู่ตรงกลางหมู่บ้าน อ่าตรงนี้เป็นมิตรอยู่นะครับ ไม่มีใครอยากเป็นศัตรูเราหรอก เราคือเทพอยู่แล้ว เอ่อหัวหน้าหมู่บ้านอยู่ไหนวะ อ่านี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอเคลงก่อนครับทีมหน้าหมด นี่อ๋อนั่นเป็นชนเผ่าแต่ละชนเผ่าครับ โอเค quest ยังไม่รับครับเรามาดูไว้เฉยๆเดี๋ยวเราค่อยมารับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวก่อนผมจะไปไอ้วิหารนะครับเอออ่าตัวนี้เหลือวิหารแล้วก็ไอ้ตัวซาตานผมไม่รู้ว่าต้องไปฆ่าจากไหน <laughs> เออนะครับครั้งแรกเดี๋ยวน่าจะมีเบาะแสอยู่ที่วิหารครับแล้วก็ตอนนี้ ผมจะไปตรงไอ้ตัวซัมมอนก่อนนะครับ นี่ไอ้หมอผีอะ ตรงนี้ใช่ไหม มาดูก่อนว่ามันคืออะไรนะครับก็จะมีคนแบบ เออให้เวทให้อะไรเราได้นะ เหมือนเป็นที่บูชาอยู่เหมือนเดิมนะฮะ วู้ อะไรเพียบเลย อ้าวอ้าวอ้าวมีของมีของ เป็นรูปปั้นเหรอ เป็นสิ่งของนะครับเศษซากที่ถูกลืม อันนี้มันแร่อุกกาบาตนี่ว่า ผมจำได้ว่ามันขุดได้ อ้าวขุดได้จริง <laughs> จะระเบิดไหมเอ่ย อ้าวโอเคครับเรียบร้อยตรงนี้คงไม่ระเบิดนะ ขุดออกให้เขาก่อนเผื่อมันระเบิดใส่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมี quest อีกเหมือนเดิมครับแต่เรายังไม่รับดูเฉยแวะแวะแวะครับแวะมาดูเฉยแล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์ตรงวิหารก่อนแล้วกัน หลังจากที่เราดั้งด้นและเดินทางมายังข้ามแผนที่หรือข้ามทวีปมานั่นเองนะครับก็ได้เจอกับวิหาร วิหารต้องมีซาตานสิเอาละบินบินดูเลยเออเอาดิ ว้าวแฟบล่วงครับโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงผมผม regen stamina ตัวเองก่อน <laughs> เดี๋ยวเราเราต้องเข้าข้างหน้าสิ วิหาร นี่ครับมีใครอยู่หรือเปล่าหรือมีใครที่เป็นมิตรอยู่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ใช่ซาตานนะไอ้นี้ ตัวอะไรไม่รู้ เออเดี๋ยวแรกกินให้มันดีกินสติมนา เอาวะมาครับ รีแล้วตอนนี้ อยู่ไหน ไอ้ตัววันเมื่อกี้ อัดก่อนได้เปรียบ ฟุบอุ้ย อุ้ย อืม อืมอัดไป หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วก็ฟาดต่อฟาดต่อ ไอตัวอะไรสามหัวสุนัขสามหัว อ๋อเหมือนเดิมแค่ ยายุทนะที่เราไม่ได้ใช้ ไปแล้วเพื่อน โอเควิหารเคลียร์เหลือแค่ซาตานนะ มันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยหรือข้างใน หรือเปล่า วิหารมันต้องมีอะไรแน่ครับ ไม่แน่เราอาจจะต้องไปรับ quest แล้วก็เอาของอนุนี่ไปอัญเชิญหรือเปล่าครับ เรานั่งได้ไหมเนี่ย นั่งนั่ง ผมถือไฟเล็กนะเท่ดีแฮะลูกไฟ ลูกไฟบนรายการ เข้าได้หรือเปล่าอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร อยากก๊อบแก๊บข้างหลังเลยเฮ้ย มีใครจุดไฟในนี้ โอ้มีของครับ เก็บหนังไขมันเอาจริงของพวกนี้เราไม่ต้องเก็บก็ได้นะเพราะ มันเยอะอยู่แล้วอะ ไปฟาร์มของในวิหารกัน น่าจะมีเยอะอยู่ ฝั่งนี้ จุดได้หรือเปล่าเนี่ย เอ่อเอาทอดจุดได้ไหม โอ้หรือบอลไฟจุด หรือเปล่า โอ้ไม่ติดแอะ น่าเป็นไฟแบบปลอมๆมา <laughs> จุดไม่ติด อืมระแวงเสียงแถวๆนี้ฮะ นะ วิหารเหรอ เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำลายได้นะตรงนี้ เออใช้ pickaxe ขุดหรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าจะเป็นทางลงไปข้างล่างอ่ะเอ้าใช่จริงครับ เดี๋ยวนะมันมีช่องข้างล่างด้วยอ่ะ เอาว่ะ ว่าข้างล่างอาจจะมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ก็ได้ โอ้เอานี่ หลอกข้าไม่ได้หรอก เฮ้ยหรือว่ามี puzzle ให้ไขครับ เดี๋ยวขั้นแรกผมไปดูตรงนี้ก่อนเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงข้ามกัน ตกใจหมด <laughs> ผมลืมดูแฮะ ชิบหายคืออะไรอุ้ย เอาว่ะโอ้โหโคตรน่ากลัวครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะเหยียบไม่ได้นะ หรือเปล่า เหยียบ ฟับวับวับไปเลย โอเค อือฮึ ลองอะไรหรือเปล่า ลองไหมลองไหม น่าเป็นการบูชาหรืออะไรสักอย่างนะครับอัญเชิญซาตานหรือเปล่า เฮ้ยตรงนี้น้ำจะหมดนะ สดน้ำก่อน หินอะไรเนี่ย น่าเป็นตัวอะไรอยู่ข้างบนนะอุ้ย โอ้เพชรนินจินดาอย่างเพียบแต่ มีแค่หีบอย่างเดียวที่เก็บได้ ทำลายไม่ได้ ข้างบน โอ้โหมีเวทก็ใช้เล่น <laughs> สว่าเล่นเลย โอเคไปครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน มีอะไรให้สำรวจ คงไม่ใช่ว่ามีกับดักนะ เฮ้ย นั่นไงว้ายเดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่ากับดักเราเหยียบแผ่นนี้เหรอ เนี่ยไอแผ่นอุ้ย อะไรเว้ยเฮ้ยกับดักอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ข้างในครับ เอาว่ะถ้าอยากได้ของดีก็ต้องเข้าไปข้างในแหละนะครับโอ้โหเดินไปแบบง่ายเลยเหรอเฮ้ยเราบินข้ามได้หรือเปล่า หมุนไปทางไหนก่อนหมุนไปทางไหนมันหมุนมาถึงนี้อุ้ยอุ้ย อ่าเข้าไปเยอะหรอกวิ่งผ่าแล้ววิ่งผ่าเลยเอาดิเอาดิเออ โอ้โห มาเจอตรงนี้อีกไม่ขอออกทางเดิมนะ เออโอเคเอ้ยเอาเราบินได้กลัวอะไรล่ะ <laughs> โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอสหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวมันทำลายได้นี่ว่า ชิบหายละ มาเนี่ยโอเคมาผมเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วแหละ เอ้าเงียบกิ๊บนึกว่าจะลงมา มีไก่ด้วยครับ อันนี้น้ำมันเก็บไปไก่สิบตัว โอ้มาเก็บของโดยเฉพาะครับ มาแล้วก็ตรงนี้มันทำลายได้แฮะ น่าจะเอาไอ้ตัวนี้ไปหรือเปล่า เฮ้ยเนี่ย ขุดเลย อ๋อเป็นแร่ชิบหาย <laughs> นึกว่าจะได้ของไป เอ่อไขพัซเซิลนะฮะ ไม่ใช่อะ เอาดิมีไฟแล้วไงอ่ะเราบินได้อ่ะ กลัวซะที่ไหนล่ะ นี่ทางออกหรือทางไปต่อวะเนี่ย หมุนฝั่งนี้ก่อน โอ้มีกับดักหรือเปล่า มีหีบฮะ หนังผ้าเอ่อ เชือกแมวแล้วกันโอเค เอาจริงเชือกในตัวมีนะ ให้มันทับๆกันไปเถอะ ร้อยห้าสิบนะตอนนี้เราแบกอยากได้สามร้อยอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ต้องมีอะไรสิ น่าจะต้องทุบได้ เฮ้ยมันเป็นเหมือน แท่น แท่นบูชานะครับมีคน คนนอนเคยคนเคยนอนอยู่อ่ะ แล้วแค่นี้หรอ เอาทำลายไม่ได้ก็จบครับ <laughs> ดูนึกว่าจะมีของเทพให้ บินได้เราก็เทพพอฮะและ ถ้าได้ของเทพนี่ก็เทพเกินอ่ะ เฮ้ยเอ้ามันไปต่อได้อีกนี่ว่าแล้วก็ ลงข้างล่างได้เอาว่ะ สำรวจสิครับรออะไร ยายุวัฒนะ มีขวานอีกขวานเทพโอเคเรามีแล้วไม่เอาไม่เอา บินขึ้นไปเลยเออ เออเดินให้เหนื่อยทำไม ข้างล่างฮะลงไปอีก มีหรือเปล่าของอ่ะมีหรือเปล่า ฝั่งฝั่งนู้นมีนะเมื่อกี้ อ๋อฝั่งนี้ก็มีครับ อ๋อเป็นตัวบล็อก ก็ไม้แพงเก็บไปครับเดี๋ยวค่อยไปคัดทิ้ง ฝับ อ่าทางไปต่อฝั่งนี้ครับ มาเลยจะกับดักแบบไหนก็ผ่านได้หมด เฮ้ยเดี๋ยวนะ เช็คก่อนเช็คก่อน เช็คของเช็คของเผื่อมีตัวอะไรมันจะเกิด อุ้ย มีคนมาเปิดแล้วนี่ว่า แต่ไม่ไม่ได้เอาไปนะครับเฮ้ยเจอยารีเจนนะครับมีทอสแล้วก็ ตัวได้ เป็นรองเท้าอีกครับอ้าวรองเท้าบูทเก็บไปเหอะนะครับ ทอสเรามีอยู่แล้ว อ้าวที่ขุดอีกแล้วครับ โอ้เอาดิ มีคาถา อ่าหินเรียนรู้แล้วครับจัดมา ไปให้หมด อันเนี้ยขุดได้ อ๋อแล้วก็ ขุด เอ้าเดี๋ยว ขุดโดนไหมเนี่ยเอ้า เอ้า pickaxe พัง ซ่อมอย่างด่วนแล้วครับ แน่ เอ้ามันขุดได้ไม่ใช่หรอ ลูกขุดได้แค่ฝั่งนั้น โอ้โห ชิบหาย ไม่คือแล้วผมต้องออกทางเดิมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีไม้กางเขนอันนึงที่ผมจำได้ว่าผมไปเอาจากหมู่บ้านไหนไม่รู้นะครับ ถ้าเราวางตรงนี้ มันอาจจะมีอะไรหรือเปล่า มันเออเนี่ย มันมีรูปปั้นอยู่ด้วยนะครับ น่าเป็น quest แต่เรามาวางไม่ได้ไงคือเราถือไม่ได้ อ๋อ อาจจะเป็น quest ก็ได้ครับ โอเค ตรงนี้เรามาได้แค่นี้ แล้วก็ต้องเดินออกทางเดิม โอ้โห พระเจ้า ไม่มีทางลัดให้เลยเหรอนี่ โอเค ก็ quest The Evil นี้คือมันยังเหลือแค่ไอตัวซาตานอีกนะครับที่ อ่า เรายังไม่ได้ไปเคลียร์นะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปรับ quest จากบ้านแล้วก็ไปตามหาซาตานอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับใน part นี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใน part หน้า สวัสดีครับ